ฮัลโหล ไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony นะคะ วันนี้เป็นวันที่สองของอีเวนต์นะคะ แต่เราเพิ่งได้เข้ามาเล่นเกม เพราะว่าเมื่อวานน่ะ อีเวนต์มาใช่ไหมตอนหกโมงเรายังไม่เลิกงานเลย เราก็เลยยังไม่ได้เล่นเกมนะคะ บวกกับเราเหนื่อยมาก เมื่อวานก็เลยเพลียๆ ก็เลยไม่ได้เข้าเกมมาดูเลยว่าอีเวนต์เป็นยังไงนะคะ ก็กลายเป็นว่า เราได้เริ่มเล่นอีเวนต์ช้ากว่าทุกคนนะคะ หนึ่งวัน ก็คือจะเริ่มเล่นวันนี้นะคะ วันศุกร์ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงเย็นแล้วนะคะ งั้นก็จะไปเริ่มเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ ช่างเป็นวันที่เหมาะจะไปเที่ยวริมทะเลอะไรอย่างนี้ ฉันรอขึ้นเรือไปกลางผืนน้ำ หรือลงไปว่ายน้ำไม่ไหวแล้ว แต่เจ้าหญิงเซเลสเทียคุณร้องไห้อยู่เหรอ ฉันพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ความผิดของเธอหรอก Twilight Sparkle ฉันกับพี่สาวเคยถูกสัตว์ประหลาดทะเลโจมตีบริเวณนี้เมื่อนานมาแล้วน่ะ เซเลสเทียไม่เคยลบความทรงจำเรื่องนั้นออกไปจากหัวได้เลย ตอนนั้นเธอยังเด็กมากจนจำไม่ได้ว่ามันน่ากลัวแค่ไหนนะลูน่า ตอนแรกวันนั้นเป็นวันที่ไร้ที่ติเลย แต่จู่ๆเราก็ถูกซัดตกทะเล ตุ๊กตาตัวโปรดของเราหายไป และเรามาตื่นขึ้นบนชายหาด อ่า เริ่มอีเวนต์แล้วนะคะ เป็นอีเวนต์ หกวันนะคะ แต่เราเริ่มช้าไปหนึ่งวันนะ ก็เลยจะเหลือแค่ห้าวันนะคะ มาดูกันดีกว่า ว่ารางวัลเป็นอะไรบ้าง โอ้ ขั้นที่หนึ่งเป็นฉากนะคะ ขั้นที่สองเป็นเพชรสิบห้าเม็ด ขั้นที่สามเป็นกรอบรูป ขั้นที่สี่เพชรยี่สิบห้าเม็ด ขั้นที่ห้าเป็น Shining Armor ตัวน้อยนะคะ ขั้นที่หกเป็นคาเดนตัวน้อยนะคะ โอเค เราต้องผ่านอีเวนต์นี้ไปให้ได้นะทุกคน แล้วก็ community มาดูซิ เล่นเหมือนเดิมนะคะ รางวัลเป็นใครอะโพนี่คุณหมอประจำเรือนะคะ มีหน้าที่หาเหรียญนำโชคด้วย โอ้โห ผู้ช่วยแต่ละตัวเราไม่มีเลย สวยละ โอเค อย่างน้อยวันนี้เราต้องผ่านขั้นที่สองให้ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ตามทุกคนทัน ไม่รู้จะทำได้ไหมนะทุกคน แต่มันจำเป็นแล้วแหละที่เราจะต้อง เปย์เกมนะคะ ซื้อสักเซตแล้ว อันดับ community เดี๋ยวค่อยไปดูว่าผู้ช่วยเหลือเท่าไหร่นะ ตอนลดราคา เดี๋ยวเรามาดูเซตตัวละครก่อน คอลเลกชันนะคะ คอลเลกชันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เลยเหรอ หนูน้อยสไปซ์เป็นรางวัล อ่ะ เผื่อกด เผื่อลั่น โอ้โห เออ แล้วก็ คอลเลกชันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ เอิ่ม แพงจัง เท่ากับ สองพัน สองพัน สามพันห้า ที่เราจะต้องเสียไป My God เฮ้ย แล้วมินิเกมวันนี้อะไรอ่ะ มินิเกมท้องฟ้าปลอดโปร่งรางวัลเป็นใคร สไมลี่แฟนนะคะ เฮ้ย รู้สึกช่วงนี้ทำงานหนักจัง แล้วก็ต้องเสียตังค์เยอะด้วย มันต้อง มันถึงเวลาต้องเปย์แล้วสินะ อ่า เราจะทำการซื้อคอลเลกชันนี้นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะทุกคน <sighs> โอเค ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบ้านตัวละครกัน นี่ แล้วก็รับหนูน้อยสไปซ์นะคะ เดี๋ยวคอลเลคชันนี้ค่อยว่ากันนะทุกคน เราทำไมมีแอปเปิลแจ็คแค่ตัวเดียว แล้วแอปเปิลแจ็คไม่เป็นผู้ช่วยเนี่ย มา พาน้องๆมาลงบ้านกันนะคะ อยู่แคนเทอลอต อืม แปลว่า น้องต้องอยู่บ้านหลังสีม่วงแน่ๆ บ้านหลังเดียว บ้านหลังเดียวกันเลย นี่ บ้านอีเวนต์ เอ้ย สัญลักษณ์อีเวนต์ตรงนี้ กับบ้านหลังนี้ที่เราได้มา อุ้ย สไปซ์ให้เพชรเรานี่ นี่ โอเค เดี๋ยวขอกดรับเหรียญก่อนนะคะ จะได้ไม่ขวางทาง สำหรับเกม My Little Pony เนี่ย เงินคือทุกสิ่งจริงๆเนาะ อ่ะ เราจะเอาโพนี่นักดำน้ำลึกมาลงบ้านก่อนนะคะ นี่ มันสีม่วงเล็กๆ กำลังลอยมา อุ้ยน้องน่ารักจัง ดูสิ ดูไปทีละตัวกันนะคะทุกคน โพนี่นักดำน้ำลึกนะคะ อยู่ในคอลเลกชันนี้ โอเคนะ ไหนมาดู ถ้าอัพปุ๊บไม่ได้เพชร เมื่อเป็นเรื่องของการกั้นลมหายใจและดำดิ่งลงไปสำรวจห้วงมหาสมุทรอันลึกลับแล้ว ไม่มีใครสู้โพนี่ตัวนี้ได้เลย อ๋อ น้องน่ารักนะเนี่ย สงสัยจะเป็นเพื่อนเซเลสเทียตอนเด็กปะ มาตัวที่สองนะคะ เจ้าหญิงลูน่าวัยเยาว์ อุ้ยตัวเล็กน่ารัก น่ารักมาก แล้วดูสัญลักษณ์เพิ่งเห็น เป็นรูปพระจันทร์กับพระอาทิตย์นะคะ ต้อนรับเจ้าหญิงลูน่าตัวน้อยนะคะ น่ารักนะ น่ารักมากดู อุ้ย นี่น้องอยู่ในคอลเลกชันนี้ โอเค มาดูซิ อัพ ไม่ได้เพชรนะคะ เจ้าหญิงลูน่าวัยเยาว์เป็นลูกหมาผู้ร่าเริง ที่ชอบออกไปวิ่งเล่นข้างนอกมากกว่าที่จะนั่งฟังการบรรยายบทเรียน อุ้ยน่ารักมาก เจ้าหญิงลูน่า มา ตัวต่อไปนะคะ เจ้าหญิงเซเลสเทียวัยเยาว์ เฮ้ย ทำไมสีผมไม่ค่อยสดใสเลยอะ อ่ะ อุ้ย มีโพนี่ เจ้าหญิงเซเลเทียกับลูน่าตัวเล็กกระปิกกระป๊อย เจ้าหญิงเซเลเทีย วัยเยาว์เป็นคนขยันและมีสมาธิ และจะแบ่งเวลาไว้ฟังบทเรียนอยู่เสมอ อ่ะ เป็นเด็กเรียนตั้งแต่เด็กนะคะ สมแล้วที่เป็นอาจารย์ของทวายไลท์ นี่ทรงผมน้องเหมือนกันเลย มาตัวต่อไปนะคะ น้องชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะตัวนี้สงสัยทางทีมงานแปลเป็นไทยไม่ทัน อ่ะ ทางทีมงานแปลเป็นไทยไม่ไม่ทัน อ่ะ ลิ้นเริ่มพันกันละ อ่า ต้อนรับน้องนะคะ อุ้ยสีสดใสมาก ถ้าไม่บอกว่าเป็นตัวประกอบก็คิดว่าเป็นนางเอกไปแล้วนะ ลงบอลลูนมาพร้อมกันนะคะ Doll Collector Fury นะคะ ไหนดูซิ โอ้ เป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าอะไรคือตุ๊กตาหมีอะทุกคน Cutie Mark ปะ Cutie Mark น้อง เฮ้ย เราอยากได้ Cutie Mark ตุ๊กตาหมีอะ เราก็เล่นลูกบอลเลยสิ มา เพื่อ Cutie Mark สุดน่ารักนะคะ นี่ อัพเต็มแล้วทุกคนมาดู Cutie Mark กัน ดูสิ นี่จิ้มเข้ามานะคะ เอ๊ะ นี่ Cutie Mark รูปหมี ได้เป็นของเราแล้ว ใช้แบบนี้ไปเลย เย่ เรียบร้อย เรามี Cutie Mark รูปหมีแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมมารับรางวัลคอลเลกชันนะคะ หนูน้อยสไปซ์ นี่ รับไปแล้ว เอ๊ะ ทำไมอ่ะ ทำไมขึ้นอะไรแบบนี้ เรายังไม่กดหรอ อ๋อ อ้าว ทำไมกดรับไม่ได้ โอเค ได้แล้วนะคะ หนูน้อยสไปซ์ น้องแบบว่ากลมๆมากเลยอ่ะ ไหน หนูน้อยสไปซ์ อุ้ย สไปซ์นั่งบอลลูนมา บอลลูนเล็กๆ บอลลูนเล็กๆน้อยๆ มาแล้ว นี่ น่ารักมาก อัพแล้วไม่ได้อะไรได้แค่เพชรนะคะ จะมีสัตว์อะไรที่น่ารักยิ่งกว่าลูกมังกรน่ะหรอ ก็ลูกมังกรตัวเดิมที่เด็กลงไปอีกยังไงล่ะ อุ๊ย น่ารักน่าชังมากทุกคน สไปซ์ตัวน้อยนะคะ ท่าทางก็ยังเหมือนเดิม โอเค บ้านหลังนี้นะคะคฤหาสน์ริมทะเลของเราก็มีตัวละครทั้งหมด หก ตัวนะคะ เดี๋ยวรอ Shining Armor กับเจ้าหญิงคาแดนได้เลย ทีนี้เราลองมา อ๋อ เผื่อซื้อตัวละครไปแล้วทีนี้ เอ่อ คูลดาวพลังก็ยังคูลดาวไม่เสร็จนะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อุ้ย กดทีเดียวพุ่งมาถึงนี่เลยเกือบผ่านขั้นหนึ่งแล้วทุกคน เราผ่านขั้นสองแน่ เพราะว่าเรามีผู้ช่วยครบทุกคนละ โอเค ขั้นอื่นก็หวังว่าจะเป็นผู้ช่วยตัวเดิมนะคะ แต่ทีนี้หนักใจตรง community นี่สิ เดี๋ยวจะลอง อืม Rarity ให้พลังเยอะสุดเนาะ ลองลงมาก็ Fluttershy แล้วก็ Pinkie Pie แล้วก็ Twilight นะคะ สี่ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูในคอลเลกชัน อืม Rarity สี่เก้าห้า Fluttershy สี่ร้อยห้าสิบ โอ้ Twilight ถูกสุดเลยอะ แต่ว่าเพชรเราพออยู่นะ เราจะซื้อ Rarity นะคะ หนึ่งตัว ลองซื้อ Rarity ไปหนึ่งตัวก่อน โอเค ซื้อแล้วนะคะ Rarity ก็จะเดินทางไป โอ้ย เพชรเหลือสองร้อยเก้าสิบสองแล้วอะ Rarity อยู่บ้านหลังเดิมนะคะ ของตัวเอง Rarity เด็ก ลงมาแล้ว อ่ะ นี่ Rarity นะคะ อยู่ในคอลเลกชันนี้ อ่ะ พอเราซื้อคอลเลกชัน เอ่อ ซื้อ Rarity แล้ว คอลเลกชันก็ไม่ขึ้นให้เราดูว่า พอซื้อไปแล้วหนึ่งตัวมันเหลืออีกสี่ตัวเนี่ย มันจะราคาเท่าเดิมอยู่ไหม ก็ไม่ขึ้นบอกด้วย ทีนี้เรามี Rarity มาเพิ่มอีกหนึ่งใช่ไหม นี่ ลองไต่แรงดูดีไหม ตอนนี้เหลือเพชรสองร้อยเก้าสิบสอง ซื้อใครอีกไม่ได้แล้วนะคะ มาดูซิ ถ้าเกิดว่าตัวละคร อืม นี่ไง มาขายเป็นเงินจริงนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า ทุกตัว สามร้อยเก้าสิบเก้า หมดเลย Twilight นะคุ้มสุดเพราะว่าได้เพชรด้วยอีก สามสิบ เม็ดนะคะ คนอื่นไม่ให้ แล้วก็มีอวตารหายากด้วย ก็พักไว้ก่อนยังไม่ซื้อ เดี๋ยวเราลองไต่แรงดูนะคะ ถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้มันยังไม่ติดท็อปร้อยอีก อาจจะต้องมาเสียเงินจริงนะคะ ในการซื้อผู้ช่วย อ่ะ เดี๋ยวเราลองไต่แรงดูนะคะ ถ้าไม่ทันก็ อีเวนต์นี้อ่ะอาจจะ รอมันวนมาอีกครั้ง แล้วเราก็ค่อย สู้อันดับ community นี้ อีกรอบหนึ่ง ตอนนั้นอาจจะมีตัวละครที่เป็นผู้ช่วยครบแล้วก็ได้นะคะ ตอนนี้อาจจะต้องปล่อยผ่านไปเพราะว่า เงินเรามันก็มีจำกัดใช่ไหม มันไม่พอที่จะซื้อทั้งสองเซตหรอกนะ ดีไม่ดีน้องอาจจะมาแจกฟรีก็ได้เนาะ เออ อ้าว เรากดไม่ทัน เอ่อ ไม่ทันอ่ะทุกคน สงสัยต้องเทแล้วแหละ อันดับ community นะคะ ไม่เป็นไร โพนี่คุณหมอประจำเรือ เดี๋ยวเราจะมารับเธอใหม่ เมื่ออีเวนต์มารอบสองนะคะ เราก็จะเน้นแต่อีเวนต์หลักละกันนะคะ นี่ไง อ่า นี่ไง เราผ่านแล้ว เราเริ่มพูดไม่ชัดแล้ว ลิ้นมันเริ่มพันแล้วนะคะ เป็นผลจากการทำงานหนักเกินไป โอเค กดรับนะคะ กดรับฉาก พอได้รับฉากแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนเลยละกัน นี่ ฉากใหม่ อุ๊ย สดใสเวอร์ เข้ากับ cutie mark รูปหมีและก็รูปโปโคซี่โกของเรามาก <laughs> ทำไมทุกคนต้องเกลียดโคซี่โกด้วยน้องออกจะน่ารัก โอเค เราก็จะ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่ามาช้าก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ของรางวัลก็พูดไปหมดแล้วเนาะ แล้วเราก็จะมาเจอกันอีกทีนะคะ วันพรุ่งนี้เป็นวันที่สามของอีเวนต์เนาะ วันนี้เป็นวันที่สองแต่ว่าเป็นคลิปแรกนะคะ ก็ ซื้อตัวละครเปเซตไปให้ดูแล้วหนึ่งเซตนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ เราชอบน้องตัวสีชมพูมาก มันน่ารักนะคะ โอเค ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลย แล้วก็ขอโทษด้วยที่เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่า งานมันเยอะจริงๆ ช่วงนี้ทำงานหนักนะคะ ก็ ขออภัยจริงๆนะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้อย่าลืมเข้ามาจิ้มแซฟไฟในเมืองกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมจิ้มสไปซ์ด้วย ใครที่แบบไม่มีเจ้าหญิงเซเลสเทียกับลูน่าตัวน้อยก็มาส่องดูได้นะคะ ที่บ้านหลังนี้นะคะ ของเรา เราซื้อเผื่อทุกคนที่ไม่ได้ซื้อแล้วนะ ก็บ๊ายบาย